เดี๋ยวค่อยมาตกลงกันใหม่ แต่จะแบ่งปันกันอย่างไร จึงจะถูกใจทั้งสองฝ่าย อติบัณฑิตครั้นกลับไปถึงบ้านก็วางแผนการที่จะเบียดบัง เอาส่วนแบ่งจากเพื่อนให้ได้ โดยไปขอร้องพ่อของตนให้ปลอมเป็นเทวดา โดยการให้ท่านก็ไปซ่อนตัวอยู่ในโพรงไม้ต้นหนึ่ง จากนั้นก็ซักซ้อมทำความเข้าใจกัน เมื่อซักซ้อมกันดีแล้ว วันต่อมา อติบัณฑิตก็ไปหาพระโพธิสัตว์ที่บ้าน พูดชักชวนว่า เพื่อนรัก เมื่อพวกเรา ไม่สามารถตกลงกันได้ ก็ให้เทวดาตัดสินให้กันแล้วกัน เพราะเทวดาทราบดีว่า ใครสมควรที่จะได้รับกันเท่าไหร่ ผู้เจ้าก็พาพระโพธิสัตว์เดินมุ่งตรงไปหาต้นไม้ ที่พ่อของตัวซ่อนรออยู่ เมื่อเดินทางมาถึงก็กล่าวขึ้นว่า ข้าแต่เทวดา พวกเราทั้งสองได้ลงทุนค้าขายด้วยกัน แต่แบ่งผลกำไรน่ะไม่ลงตัว ท่านได้โปรดช่วยตัดสิน แบ่งทรัพย์ให้พวกเราหน่อยเถิด พอสุดเสียงของอติบัณฑิต เทวดาจำเป็นก็กล่าวขึ้นว่า คนที่ชื่อว่าอติบัณฑิตต้องได้สองส่วน ส่วนคนที่ชื่อบัณฑิตต้องได้ส่วนเดียวเท่านั้น พระบริษัทฟังคำวินิจฉัยที่ไม่สมเหตุสมผล จึงไม่ยอมรับคำตัดสินเทวดา ด้วยความเป็นผู้มีปฏิภาณ จึงรำพึงว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นเทวดาตัวจริง หรือตัวปลอมกันแน่ พร้อมกันนั้นก็ห่อฟางไปยัดใส่ในโพรงต้นไม้ แล้วจุดไฟเผาทันที เปลวไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ส่วนพ่ออติบัณฑิต ถูกเปลวไฟลวกตามเสื้อผ้า ก็รีบออกจากโพรงไม้อย่างรวดเร็ว กระโดดคว้ากิ่งไม้โหนตัวลงมาบนพื้นอย่างทุลักทุเล พูดตะคอกใส่ลูกชายว่า ตามปกติแล้วบัณฑิตเป็นคนดี ไม่เคยคดโกงใคร แต่อติบัณฑิตนี้สิ นิสัยไม่เดียวเสียเลย เราเกือบถูกไฟครอกตาย เพราะลูกชายของเราแท้ๆพอแผนการล้มเหลวในที่สุดอติบัณฑิต ก็ต้องยอมจำนน ได้แบ่งทรัพย์คนละเท่าๆกัน จากนั้นก็แยกกันกลับบ้านของตน ข้อคิดสำหรับเรื่องนี้เราก็จะพบว่าการลงทุนประกอบธุรกิจ ร่วมกับคนที่ไม่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องก็ตาม ต้องมีความซื่อสัตย์ความจริงใจต่อกัน ไม่ควรมีความคิดที่จะเอารัดเอาเปรียบกัน เมื่อได้ลงทุนร่วมขันกันแล้ว ผลกำไรที่เกิดขึ้น ก็ต้องแบ่งปันให้เหมาะสม ไม่ใช่ความโลภครอบงำจิตใจ จะเป็นเหตุให้มิตรภาพต้องแตกร้าว เพราะความโลภ อยากได้ผลกำไรจนเกินเหตุ เรื่องการประกอบธุรกิจนี้ เรามักจะได้ยินข่าวตามสื่อต่างๆ ที่มีคนทำร้ายกันเพราะหักหลังโกงกัน แล้วก็เป็นปมนำไปสู่การฆ่า แม้เพื่อนก็ยังฆ่าเพื่อน ญาติพี่น้องก็ยังสามารถฆ่ากันได้ เพราะเรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวนี่แหละ ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากไม่รู้จักการยับยั้งชั่งใจ ไม่มีความสันโดษ ได้เท่านี้ก็ยังไม่พอใจ อยากได้มากเพิ่มขึ้นไปอีก จึงเกิดความโลภอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เรื่องการลงทุนค้าขายร่วมกันนี้ ต้องระวังกันให้ดีนะจ๊ะ อย่าดูแต่ได้โดยไม่ดูเสีย อย่าเห็นแก่เงินมากไปกว่ามิตรภาพที่ดีงาม ผู้รู้ทั้งหลายจึงมักสอนเอาไว้ว่า เงินทองนั้นเป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่คุณธรรมน้ำมิตรจะเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทอง ตั้งแต่คราวกันแล้ว ก็ยากที่จะคืนดีกันได้เหมือนเดิม ต้องให้คุณธรรมน้ำมิตรอยู่ในจิตใจ จะไปประกอบธุรกิจการงานกับใคร อย่าไปเอารัดเอาเปรียบเขา ต้องทำให้เขาไว้เนื้อเชื่อใจ มีความซื่อสัตย์ เมื่อทำธุรกิจร่วมกัน จะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และก็ไม่ลืมที่จะประกอบสัมมาอาชีวะเท่านั้น ธุรกิจน้ำเมาและประเภทมิจฉาวนิชชาทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงห้ามเอาไว้ อย่าได้ไปฝืนทำกันเลย เพราะมันไม่คุ้มกับวิบากกรรมที่จะต้องไปชดใช้ในปรโลก ต้องทำตัวให้ห่างไกลจากอาชีพเหล่านี้ และความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ก็จะได้บังเกิดขึ้นกับเรา ทั้งในชาตินี้ และทุกภพทุกชาติกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัว dhammakaya ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระ dhammakaya ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนซึ่งเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต